โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมมาวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Bank f r e GF7 นะครับคนเดิมเลยนะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกม Tom and Jerry Chase นะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวสกิล2กันนะครับผมซึ่งสกิล2นะครับก็จะเป็นในส่วนของเจอรี่พระราชานั่นเองครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะครับคือสกิลนี้เนี่ยก็มานานแล้วด้วยนะครับผมซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมเพิ่งมารู้ตัวไงผมก็งงอยู่ว่าไอ มันบอกนะครับก็คือไอจุดสีแดงเนี่ยคือมันเหมือนมันบอกอะไรสักอย่างนะครับแล้วผมก็เพิ่งมาสังเกตเห็นนะครับว่า เจอรี่พระราชาเนี่ยนะครับมันมีสกิล2เพิ่มเข้ามาครับนั่นก็คือสกิลธงรบพระราชานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการปลดล็อกเลยละกันนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวผมก็ทำการปลดล็อกเลย ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการปลดล็อกแล้วนะครับผมสำหรับสกิล2ของเจอรี่พระราชานะ โอเคมาเดี๋ยวเราก็มาดูกันในส่วนของสกิล2ของเจอรี่พระราชากันบ้างนะครับผมก็คือสกิลธงรบพระราชานั่นเองครับผมเลเวลแรกเนี่ยนะครับเจอรี่พระราชานะครับจะทำการวางธงรบนะครับชนิดต่างๆนะครับผมเพื่อให้ buff นั่นเองครับที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นธงที่เรียกว่า support ให้กับเพื่อนเรานั่นเองครับผม คือมันจะให้ buff ให้กับเพื่อนเราในทีมนั่นเองครับแล้วเมื่อเพื่อนเราเนี่ยนะครับสัมผัสโดนนะครับผมถึงโดนธงนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะได้เอฟเฟกต์นะครับ buff มีระยะเวลาสั้นๆนะครับผมแล้วธงรบเนี่ยนะครับ มันจะมีเวลา มันไม่ใช่เวลาสิครับมันก็คือมันจะรับได้แค่เฉพาะ2คนเท่านั้นนะครับเนี่ยมันเขียนว่า2ครั้งนะครับแล้วก็ธงรบเนี่ยนะครับสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถ buff ไอ้นี่ครับผมนั่นก็คือความแข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็เวลาเดียวกันนะครับผมธงรบเนี่ยนะครับมันจะวางได้แค่1ชิ้นชนิดเท่านั้นนะครับผม1ชนิดนะ และหลังจากที่เรานะครับได้รับเอฟเฟกต์ธงแล้วนะครับผมเราจะไม่สามารถได้รับเอฟเฟกต์ระดับเดียวกันได้นั่นเองครับ แล้วก็เลเวลที่2ครับไม่มีอะไรครับมันก็แค่ลดเวลา cooldown ของสกิลครับผมแล้วก็ ลดเดี๋ยวนะลดจำนวน สัมผัสการอัปเกรด ลงธงอ๋ออันนี้ผมขอเรียกมันว่าธงแล้วกันเพราะว่าธงมันอัปเกรดได้ไงอันนี้น่าจะลดได้1ครั้งนะครับผมแล้วก็เลเวล3นะครับรอบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะบอกความสามารถของแต่ละธงแล้วนะครับว่ามันมีความสามารถอะไรมั่งนะครับผม อย่างธงแรกนะครับมีชื่อว่าธงรบโจมตีนั่นเองครับผมสำหรับธงอันนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีอย่างมากนะครับแล้วก็จะน่าจะทำความเสียหายให้กับศัตรูนะครับแล้วเมื่อเราทำการอัปเกรดนะครับผมสำหรับธงโจมตีนะถ้าเราอัปเกรดเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ สามารถทำลายกำแพงได้แรงขึ้นนั่นเองครับและสามารถต้านทานความบาดเจ็บได้อีกด้วยครับซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอยากจะอัพไอ้ธงรบโจมตีมากกว่านะเพราะว่ามันน่าจะโกงนะครับผมอ่านจากความคำอธิบายของมันแล้วอ่ะ แล้วก็อีกธงหนึ่งนะครับนั่นก็คือธงรบช่วยเหลือนะครับผมสำหรับธงอันนี้เนี่ยนะครับก็คือมันจะเพิ่มความเร็วในการช่วยเหลือเป็นอย่างมากนั่นเองครับก็คือเพิ่มความเร็วในการช่วยเหลือแล้วก็อีกธงหนึ่งครับนั่นก็คือธงช่วยเหลือก็อันเดิมนั่นแหละครับผมผมอ่านซ้ำนะครับ คือเมื่อเราอัปเกรดเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับจะสามารถช่วยเพื่อนได้แบบโอ้โหแค่เราไปสัมผัสเก้าอี้นะครับ สัมผัสเก้าอี้ที่เพื่อนเรานะครับถูกมัดอยู่เนี่ยนะครับก็คือแบบแค่เราไปสัมผัสอะแค่แป๊บเดียวเพื่อนเราก็หลุดแล้วนะครับผม สำหรับธงต่อมานะครับผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งธงช่วยเหลือก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ธงรบป้องกันเนี่ยนะครับนี้อันต่อมาเลยนะธงรบป้องกันนะครับก็คือเมื่อค่าแข็งแรงเราเนี่ยนะครับหรือว่าเลือดเราต่ำกว่า 30% นะครับจะค่อยๆฟื้นฟูค่าแข็งแรงขึ้นมานะครับและให้ความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะครับผม แล้วก็ ถ้าเราอัปเกรดเป็น น่าจะเป็นขั้นที่2นะครับผมถ้าเราอัปเกรดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเราใช้งานเนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะได้รับเอฟเฟกต์โล่1ชั้นนะครับผม แล้วก็ธงอันต่อมานะครับนั่นก็คือธงรับรู้นั่นเองครับผม ธงรับรู้เนี่ยอันนี้เนี่ยสามารถซ่อนตำแหน่งได้ครับผม ซ่อนตำแหน่งตัวเองนะครับจะทำให้ฝั่งแมวนะครับมองไม่เห็นเรานั่นเองครับผมแล้วก็ธง ลบ ธงลบรับรู้นั่นแหละครับอันเดิม รอบนี้เนี่ยนะครับถ้าเราอัปเกรดเนี่ยนะครับก็จะสามารถซ่อนตำแหน่งเรานะครับในแผนที่เล็กๆนะครับผมและทำให้ฝั่งแมวนะครับน่าจะมองไม่เห็นสัญลักษณ์ของเรานั่นเองครับผมหรือว่าตำแหน่งของเรานั่นแหละครับ แล้วธงสุดท้ายนะครับอันเป็นธง แล้วก็ธงสุดท้ายนะเป็นธงที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดนะครับนั่นก็คือธงรบว่องไวนั่นเองครับ ซึ่งธงนี้เนี่ยก็คือมันจะทำการเพิ่มความสูงของการกระโดดนะครับผมแล้วก็ ถ้าเราอัปเกรดเนี่ยนะครับจะได้รับการกระโดด2จังหวะนะครับก็คือแบบน่าจะกระโดด2ครั้งในทางอากาศได้ครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับก็จะไปเล่นกันเลยนะครับผม โอเคมาตอนนี้ครับเราก็ได้ห้องอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมด่านที่เราได้นะครับนั่นก็คือด่านบ้านแพนด้าฮะ น่าจะเป็นด่านใหม่แน่เลยครับผมโอเคมา ก็ เดี๋ยวผมขอเลือก skin หน่อยแล้วกันครับ ผมก็จะเอา skin เอา skin นี้แล้วกันครับผมเท่ดีครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นในส่วนของ skill ธงนะครับผม นี่เลยผมก็จะเล่นประมาณนี้โอเคมาขอดู perk ก่อนนะครับ โอเคมาตอนนี้นะผมก็ได้อยู่ในบ้านของหนูแล้วนะครับผมโอเค มา ก็ภารกิจนะครับก็ตามหาเค้ก EXP ครับผมเพื่อที่จะเอามาเป็นเลเวลนั่นเองครับเอามาเป็น EXP เพื่อเอาเวลครับผมเพื่อเอา skill นะครับ เดี๋ยวแมวเขาอยู่ไหนเขาอยู่ อีกห้องหนึ่งนะครับผมซึ่งด่านแพนด้าเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าเราจะต้องนั่งรถบ่อยๆหน่อยนะครับผม เยักพี่อยู่ตรงนู้นนะครับผมว่าแมวเขาอยู่ตรงแถวๆนั้นแน่เลย ห้องวิจัยนะครับก็ได้สำรวจไปแล้วนะครับโอเคมากลับไปที่ค่ายฝึกแพนด้านะครับ เอาเดี๋ยว เกือบมันหมดเวลาแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ช่างมันเถอะครับผมโอเค ไปทุกคนออกห้อง ที่ไหนเนี่ย ไม่รู้ครับผมไม่รู้สถานที่ครับ ชีสอยู่ข้างบน โอเค มาเดี๋ยวผมขอ ดูในส่วนของ มันได้ buff อะไรมั่งนะครับผมคือบางอันเนี่ยผมก็ลืมนะครับผมว่ามันบวก buff อะไรกันมั่งนะครับ โอเคเปิดโล่ เอาไปเอาน้ำแข็งไป โอเคจังหวะนี้หนูทัฟฟี่วางระเบิดครับผมไม่โดนครับ โอเคมาก็ผักชีสกันต่อครับ ธงป้องกันธงรับรู้นะครับผมโอเคมา หมดสติไป เอ้าลูกเป็ดเอ้ยมันมารับ damage แทนโอ้โห คือเมื่อกี้ถ้าผมปาโดนแมวนะครับแมวจะหมดสติทันทีครับผมโอ้โหแต่ไอ้ลูกเป็ดมันมาจากไหนไม่รู้ว่าครับมันมารับ damage แทน แล้วประเด็นก็คือไอ้ลูกเป็ดตัวนี้มันเป็นอมตะด้วยนะประเด็นแรกเลย เฮ้ยระเบิดระเบิด โอ้ โอ้โหโดนเพื่อนเต็มๆเลยจ้า มาเดี๋ยวผมก็จะเอาธง ธงอะไรเดีย ธงโจมตีแล้วกันนะครับผม มาจะได้ตีแรงๆหน่อย นั่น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  กรีดอีกแล้วกรีดอีกแล้วมาเดี๋ยวผมก็นั่นแหละครับนี่เลยเตรียมรอไว้เลย เรียบร้อยฮะ โอเคเขา โดนบล็อกไอ้นี่ครับผมโดนบล็อกการโจมตีครับผม มาจังหวะนี้ดีหนีดีครับรออะไรรออะไร โอเคมาจังหวะนี้ก็หนีเลยครับไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีครับผมโอเคก็อยู่ที่นี่อยู่ครับ ระเบิดตุ้มโอ้ไม่โดนครับ โอ้ยแมวกรีดโอ้ย โอ้โหเกือบเกือบเฮ้ยเขาเอาโอ้โห โอ้โหล้มเรียบร้อยฮะ เขาเอาค้อนไล่ตีหัวเลยครับผม หนูทัฟฟี่จะช่วยอะไรได้ไหมโอเคเจอรี่ดนตรีเขาช่วยนะครับผมโอเคมาจังหวะนี้ผมก็ต้องหนีให้ไกลที่สุดเลยครับผมโอเคผมจะหนีไปที่ ที่เอ้าเฮ้ยปิง เดี๋ยวนะผมจะหนีไปที่ ภูเขาแพนโอเค ช่างมันเถอะครับผมโอเคมา ที่นี่นะครับก็มีชีสด้วยนะครับผม เอาแพนด้าทำไมโกรธอ่ะ ช่างมันเถอะครับ มาก็ตอนนี้ก็ได้เจอชีสแล้วโอเคก็นะครับเอามาใส่รู แล้วรูมันอยู่ตรงไหน แพนด้าบังเหรอเนี่ยเอาเดี๋ยวนะ อ๋อเราต้องเอาอะไรปะเนี่ยโอ้โหแพนด้าเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้มันลากได้ เราต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อให้มันกินนะครับผม
A wedge of cheese.
เอาเดี๋ยวเพื่อนเราโดนจับโอ้โหมาที่นี่แล้วนะ
A mouse has been tied to a rocket.
อุ้ยเกือบโอ้โหผมดาวโอ้นั่นไงเรียบร้อยฮะ คือมันยังไงเดียคือผมจะพูดยังไงดีครับคุณผู้ชมครับคือโล่นะครับมันกันไม่ได้อยู่ดีครับผม ลืมไปครับ เฮ้ยเขาปิงหรือเปล่านะเอ้ยเดี๋ยวเปิดโอกาสให้หลุดหน่อยเขาไม่ได้เอาในส่วนของการ์ดไอ้นี่มานะครับนั่นก็คือไอ้การ์ดหนึ่งอะที่มันจะดิ้นหลุดยากครับ ตอนนี้ก็ได้หลุดแล้วครับหลุดมือแมวแล้วครับ จังหวะนี้จุกดิครับรออะไรหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้มา แล้วก็ปาน้ำแข็งไปครับโอเคเพื่อนนายกลับเถอะ โอเคมา นั่งรถกลับเลยครับมา เราต้องเอาให้อาหารแพนด้าครับเพราะว่าแพนด้านะครับมันมาบัง มันมาบังรูหนูนะครับผม แล้วก็ว่าอยู่ทำไมน้องโกรธจังวะคุณผู้ชมสังเกตหน้าเมื่อกี้ที่ดีนะทำไมก็ว่าอยู่ทำไมมันโกรธอะไร เฮ้ยโล่โอ้ยโล่ไม่ทันโอ้โห เกือบ ถ้าผมโดนครั้งที่สองนะผมเรียบร้อยครับ โอ้โหขอแจกันดีเถอะ ตรงนี้มีน้ำแข็งครับ เฮ้ยมาเฮ้ยกระเป๋ามีอะไรเฮ้ยปืนสวยโอ้โห ของโคตรดีครับ ยิงเลยยิงเลยเพื่อนปาแจกันปา โอ้โห เขามัวแต่จุกนะครับ เฮ้ยโล่ โอเคมาเดี๋ยวผมก็กินยาล่องหนเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ล่องหนด้วย โอเคมาตอนนี้นะผมก็ได้กินยาล่องหนแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็วุ่นวายแล้วนะครับผม
Caught.
มา ใส่ตรงนี้เลยเอาปืนเอ้าโอ้โห ไม่นะ ธงช่วยเหลือ เดี๋ยวผมจะเอาธงช่วยเหลือมาวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับเผื่ออาจจะมีการฉุกเฉินอะไรสักอย่างครับ อุ้ยผักยังไวโอ้โหเร็วเป็นไอ้นี่เลยอ่ะคนดูคุณผู้ชมเห็นไหมครับเร็วเป็นไอ้นี่เลยไหลแบบเพิ่มขึ้นมาเร็วอย่างรวดเร็วเลยครับโหจังหวะนี้ก็แย่งกันขึ้นรถเลยฮะ มา ก็ต้องมาช่วยกันร่วมมือกันทำลายกำแพงนะครับผมโอเค เฮ้ยเอ้าโอ้โหโดนเฮ้ยโล่โอ้ยโล่ไม่ทันโอ้โห เขาเอาคอไล่ตีหนูอย่างเดียวเลยฮะ เขาจะเอาคอไล่ตีอย่างเดียวเลยอะดูครับ โอเคสวย กำแพงอยู่ไหน รอให้เอฟเฟกต์นี้หายก่อนครับโอเค มาตอนนี้ผมก็ได้เติมเลือดแล้วนะครับผม มา ตอนนี้นะครับเลือดกำแพงนะครับเหลือครึ่งกว่าๆครับผม โอ้ยตันเฮ้ยระเบิด ผมกดโล่ไม่ทันโอ้ตาย เฮ้ยทันไหมทัฟฟี่ น่าจะช่วยได้นะครับ โอเคขอบคุณ มาเดี๋ยวผมก็จะเอาธงโจมตีแรงนะครับผมตอนนี้เพราะว่ามันเลเวล3แล้วเฮ้ยโล่ โอเคมา ผมก็จะเอาธงโจมตีนะครับผมมันจะได้โจมตีแรงๆครับผมโอเคแล้วมันจะได้ทำความแรงให้กับกำแพงอย่างแรงด้วยครับนี่เลยครับรีบทำลายเลยเพื่อนเราให้ buff พวกนายแล้ว โอ้โห แมวหมดสติกันเลยนะครับผม มาตอนนี้ทุกคนได้ buff แล้วทำลายกำแพงดิครับรออะไรโอเคหนีเลยครับ ตอนนี้นะครับก็คลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายครับผม